บ่าวเต๋อกำลังไปครับพี่น้อง
ภูมิใจครับ
จากมันได้ครับ
จากแม่โขงออนทัวร์
ขี่ไปเรียนมาห้าโลครับหิวข้าวครับพี่น้อง
เลยแวะมากินขนมปังกันมา
แม่นแล้วครับแม่น วิ่งเพื่อสุขภาพนะครับมากินเพื่อสุขภาพครับ กินคนละชิ้นชิ้นละสามบาทเป็นขนมปัง ปิ้งเตาถ่านเพิ่นขายสามบาทอยู่ถนนสวรรค์ชายโขงเทศบาลเมืองนครพนมครับเป็นสตรีทฟู้ด จุดเช็คอินแห่งใหม่ของชาวจังหวัดนครพนมครับเปิดนี่ตั้งแต่สี่ห้าโมงแลงไปจนฮอดสามทุ่มพู้นเลยครับ จุดนี้ครับเป็นจุดที่สวยงามครับนี่งามโดยเฉพาะวิวฝั่งฝั่งลาวนี่งามแฮงครับนี่
เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ
เปิดแอป A-Time ออนไลน์ ชัดใส ระดับพรีเมียม เอช ดี
โอ้บ่าวเตอนี่เพิ่นทาสีนำ
อืม
ทาเนยพี่ทาเนย
ครับทาเนยเนาะ
หอมมาก
โอเค
โอ้พี่น้องครับ
ฮะ
ผมว่าแซ่บนะครับ หอม
เป็นไงรสชาติ
อืม แซ่บขนาดพี่น้อง อื้อหือ
เอากาแฟบ่
แข็งคัก
บ่ มันก็ไปนอนแล้วมื้อแลงอีกกาแฟเนาะ
เด็ดขนาด อืม แซ่บๆครับพี่น้อง ถนนสวรรค์ชายโขงครับ เป็นจุดที่ทุกคนสามารถมาได้ แต่ว่าอย่าลืมนะครับเด้อแมสมาพร้อมนะครับมองไหนมุ้ยคนจังทอด ก็แวะมากิน ก่อนการนะครับขนมปังปิ้งนะครับหลายรสชาติแซ่บหลาย เอาไปพบกันใหม่ครับคลิปหน้านะครับอยู่ดีกินแซ่บอยู่แซ่บกินนัวครับพี่น้องครับ โป่งโปร่งโปร่งโป่งเปง
จวด
ด้วย
โอ้เป็นไงพี่น้องเอ้ยเพิ่นกินคนเดียวสองชิ้นครับ โอ้พุ่นน่ะ